ชาวราศีพิจิกทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น นับว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีเรียกว่าเงินก็หาง่ายงานก็หาคล่อง ทำอะไรก็มีความสำเร็จนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ในช่วงนี้ถือว่ามีดาวพระพุธนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีของเรา มาตั้งแต่ในช่วงของวันที่เจ็ดนี้นั้นนับว่าดวงของท่านก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง เงินหาง่ายงานหาคล่องทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้เรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้นหมุนซ้ายก็เป็นเงินหมุนขวาก็เป็นทองหยิบจับอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานบางคนนั้นมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมงานที่ท่านทำอยู่แล้ว ก็เป็นงานที่ดีท่านยิ่งขยันยิ่งทำในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังดี บางคนนั้น ก็ได้งานเพิ่มเข้ามาอีกเรียกว่าการงานนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมี <coughs> เข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายเงินทองนั่นก็จะหาได้ง่าย ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นชาวราศีพิจิกดวงของท่านจะเปลี่ยนจากร้าย ให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน คนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก บางคนนั้นเบื่องานเก่าอยากจะย้ายเปลี่ยนงานหรือว่าหางานใหม่ก็ย่อมทำได้ในช่วงนี้เรียกว่าการงานดีการเงินก็ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จ <coughs> ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนถือว่าดวงของท่านจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็มีคนคอยรังเกียจมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงก่อนมีการท้อถอยมีการเบื่ออยากจะเปลี่ยนงานย้ายงาน แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีงานของท่านที่ทำก็จะเป็นงานที่ดีอีกด้วยทำอะไรก็มีความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรือง การลงทุนอะไรก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ดวงของท่านจะดีเหมาะกับการลงทุนการลงทุนอะไรไม่ว่าจะค้าขายหรือจะลงทุนเกษตรกร ท่านก็จะมีความสำเร็จอีกด้วยในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านค้าขายจะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะขายทางหน้าร้านข ขายทางออนไลน์ วิ่งรถขายท่านก็จะขายได้ขายดิบขายดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น เรียกว่าการเงินการทองจะไม่มีการสะดุดไม่มีการติดขัดมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเต็มกระเป๋า ก็ว่าได้ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเรียกว่าดวงของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ หมายถึงว่าในเรื่องของโชคลาภนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง การงานก็ดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ทำอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจท่าน เงินนั้นจะหาง่ายงานก็จะหาคล่องคนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้น ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบหกนี้นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู อันนี้ชาวราศีพิจิกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างทำอะไรต้องระมัดระวังสักหน่อยในช่วงนี้ในเรื่องของการงานอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดหยิบจับอะไรทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างการงานที่ท่านทำงานบางสิ่งบางอย่างคิดว่าทำได้ดีทำได้ง่ายกลับกลายเป็นยากก็มีบางทีบางครั้งเราทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญงสัญญาเงินกู้อะไรอันนี้ต้องระมัดระวังไว้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ในเรื่องการเซ็นสัญญงสัญญาพูดจาอะไรในช่วงนี้ต้องคอยระมัดระวังบางทีตกลงสิ่งของอะไรไว้หรือว่าจะขายจะซื้ออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางทีบางครั้งก็ไม่มีความสำเร็จการงานมีการสะดุดให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิกในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ ในราศีธนูอาจจะมีการติดขัดได้การเงินการทองบางครั้งบางคราว ก็ไม่มีการที่เรียกว่าหลั่งไหลเข้ามาหาเราเงินทองนั้นอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับก็เป็นไปได้ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนู แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งดวงของชาวราศีพิจิกจะกลับดีกลับมาอีกครั้ง ในเมื่อ มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนูในช่วงของวันที่ยี่สิบสองอันนี้ดวงของชาวราศีพิจิกก็จะกลับดีขึ้นมาอีกครั้ง ในช่วงนี้การเงินก็จะดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ การงานก็ดีทำงานอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่านงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีๆอีกด้วย <coughs> บางคนก็ได้งานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางคนไปสมัครงานอะไรไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ การงานดีการเงินก็ดีมีหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ เรียกว่ามีลูกน้องคอยปกป้องรักษาอีกด้วยถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะมีบริวารมีลูกน้อง อีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ บริษัทห้างร้านอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีลูกน้องมีบริวารมีเพื่อนฝูงร่วมทำงานให้ความคิดเห็นอีกด้วย ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆนั่นก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั่น ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบสามอันนี้ชาวราศีพิจิกต้อง ระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองจะมีดาวพระฤหัสเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ชาวราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังไว้การจับจ่ายใช้สอยเงินทองอาจจะมีการจับจ่ายที่เรียกว่าฟุ่มเฟือยก็ว่าได้ ในช่วงนี้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะมีการติดเชื้อมาจากที่อื่นก็ได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนธันวา อันนี้ท่านระวังระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย โรคเก่าๆสำหรับท่านที่สูงอายุท่านระวังไว้ ในเรื่องของความดันไขมันเบาหวานหรือในเรื่องของโรคภูมิแพ้อันนี้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่านใดที่สูงอายุอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ให้ท่านระมัดระวังไว้แต่สำหรับท่านใดที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้จะมีภูมิต้านทานที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วย นอกเสียจากท่านทำงาน ในเรื่องของการทำงานก็ให้ท่านระมัดระวังบางครั้งบางคราวอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในระหว่างที่ทำงานอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สูงที่ต่ำ ให้ท่านระมัดระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในช่วงของปลายเดือนธันวาการสังสรรค์การไปกินเลี้ยงไม่ว่าท่านจะไป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างก็จะเป็นการดีบางทีบางครั้งไปพบปะเพื่อนฝูงบางทีอาจจะมีอารมณ์ร้อนพูดจาอะไรให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราพูดอะไรไปเรียกว่าไม่ได้คิดไม่ได้ตรึกตรองหรือว่าเป็นการพูดเล่นพูดล้อก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีเรื่องมีราวมีการเข้าใจผิดกันได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในช่วงของกลางกลางเดือนหรือว่าก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังไว้ในช่วงนี้การทำงานอีกเช่นเดียวกันบางทีเราทำรวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอาจจะมีการขัดใจ หรือผิดใจกันได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ บางคนก็ทำงานใจร้อนต้องเปลี่ยนมาใจเย็นๆถ้าหากว่าใจร้อนแล้วงานของท่านจะมีการสะดุด มีการติดขัดได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง จะพูดจะจาอะไรก็ต้อง เอ่อระวังไว้อาจจะมีการจ้องจับผิดหรืออาจจะมีการคิดอะไรต่ออะไรไปมากมายจะทำให้ท่านนั้นมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้ ระวังมือที่สามอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีเข้ามาหาท่าน คนที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนธันวาให้ท่านระมัดระวังไว้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังไว้ให้ดี หมั่นถนอมอดออมหรือว่า มันพูดมันจาที่ดีๆอย่าไปเล่นหรือว่าอย่าไปล้อเกินขอบเขตเดี๋ยวอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้การฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี